ค่ะ จะเป็นบันทึกรายการค้าในระบบซื้อนะคะ คือการสั่งซื้อเชื่อสินค้า เป็นบันทึกรายการค้าในวันที่ 12 มกราคม ปี 2559 ค่ะ ให้เข้ามาที่ Smartbiz Accounting นะคะ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow ค่ะ ให้เราเลือกใบสั่งซื้อหรือ PO นะคะ กดโอเคค่ะ ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มเอกสารค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงให้เราข้ามไปนะคะ ให้เรามาที่วันที่ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 12 มกราคม ปี 59 ค่ะ รหัสผู้ขายให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ รหัสผู้ขายในที่นี้ให้เราเลือกเป็นบริษัทไดกินอินดัสทรีประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วให้เลื่อนมาที่รายการสินค้าได้เลยค่ะ ตัว T ให้เราใส่ 1 นะคะ รหัสให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในวันที่ 12 นะคะ เราสั่งซื้อไดกิน IVT Smart 18,000 BTU นะคะ หรือ E09 ค่ะ กด Enter ค่ะ ซื้อจำนวน 2 เครื่องนะคะ ใส่ 2 ค่ะ กดโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยซื้อนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น 32,000 บาทค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ยอด 64,000 บาทนะคะ เมื่อได้ยอดแบบนี้แล้วให้เรากด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ก็จะขึ้นรายการนะคะ เป็นบริษัทไดกินอินดัสทรีประเทศไทยนะคะ มีใบ PO เลขอ้างอิงตามนี้นะคะ กด Escape ออกอีกทีค่ะ ก็จบบันทึกรายการค้าของวันที่ 12 มกราคมนะคะ